สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้จะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ธนาธร เดินหน้าฟ้องกลับ ดอกเตอร์อานนท์บุญเกื้อ ปมโพสต์ข้อความหมิ่นประมาท รุกป่า เรียกค่าเสียหายรวม สามสิบ ล้านบาท โดยเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมา ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ อายุ สี่สิบสอง ปี อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ มอบอำนาจให้ทนายความ เป็นโจทก์ฟ้องผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อายุ สี่สิบสาม ปี อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า เป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาท และหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก และ สามร้อยยี่สิบแปด เรียกค่าเสียหายจำนวน ยี่สิบสี่ล้านหกหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โจทก์ฟ้องระบุความผิดสรุปว่าเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาใดไม่ปรากฏชัดจำเลย ซึ่งใช้บัญชีเฟซบุ๊ก อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ มีผู้ติดตามไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน คน ได้กระทำความผิดต่อกฎหมายโดยจำเลย ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจเฟซบุ๊กว่า รู้ว่าเป็นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ลงนามรับรู้แต่ก็ยังซื้อขายมาเป็นของตนเองนี่จงใจทำผิดกฎหมายโดยเจตนาเลย คดีนี้ควรต้องเข้าคุกนะครับ ทำผิดโดยเจตนาตั้งใจโกงที่แผ่นดิน มาเป็นสมบัติส่วนตัว ถือเป็นการโกงชาติ คนโกงชาติ คนโกงแผ่นดินขนาดนี้เหรอครับ ที่จะบอกว่าให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ปฏิรูปตัวเองไม่ให้โกงชาติโกงแผ่นดินเสียก่อนเถิด ทั้งนี้บุคคลทั่วไปที่ได้อ่านข้อความทั้งหมดประกอบกัน ย่อมเข้าใจได้ว่าโจทก์เป็นคนไม่ดี กระทำความผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง คดโกงเอาที่ดินที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ มาเป็นของตนเอง โดยทุจริต มีนิสัยเลวทราม ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว โจทก์ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดกฎหมายตามที่จำเลยใส่ร้าย การโพสต์ข้อความดังกล่าวของจำเลย ลงในบริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือเรียกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์ก ถือเป็นการใส่ความโจทก์ด้วยข้อความอันเป็นเท็จต่อบุคคลที่สามและประชาชน ทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง เกียรติยศทางทำมาหาได้ ฐานะทางสังคมและครอบครัว เนื่องจากโจทก์เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการธุรกิจ อันเป็นการหมิ่นประมาทใส่ความโจทก์ จึงขอให้ศาลพิพากษาลงโทษจำเลยตามความผิด รวมทั้งใช้สิทธิเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่ง เป็นเงินจำนวน ยี่สิบสี่ล้านหกหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และให้จำเลย ลบ หรือหยุดเผยแพร่โพสต์หรือประกาศข้อความอันเป็นเท็จที่เป็นการหมิ่นประมาทโจทก์กับให้ลงประกาศโฆษณาคำพิพากษาในหนังสือพิมพ์ และเว็บไซต์ และหรือแอปพลิเคชัน เฟซบุ๊ก ของจำเลย เป็นเวลาติดต่อกัน เจ็ด วัน เหตุคดีนี้เกิดขึ้นทั่วราชอาณาจักรไทย ศาลรับคำฟ้องไว้พิจารณาเป็นคดีหมายเลขดำ อ ศูนย์เจ็ดเจ็ด ทับสองห้าหกสี่ และนัดไต่สวนมูลฟ้องโจทก์ต่อไป ในวันเดียวกันนี้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจยังได้เป็นโจทก์ฟ้องนายบุญเกื้อ ปุตสะเทโว อายุ ห้าสิบสาม ปี ผู้ร่วมก่อตั้งพรรคไทยภักดี เป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทและหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก และ สามร้อยยี่สิบแปด เรียกค่าเสียหายจำนวน สาม ล้านบาท กรณีเมื่อวันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเวลาใดไม่ปรากฏชัด จำเลยได้ใช้เฟซบุ๊กชื่อบุญเกื้อ ปุตสเทโว โพสต์ข้อความหมิ่นประมาทใส่ความโจทก์ ลักษณะเป็นบทสนทนาระหว่างมารดากับโจทก์ทำนองว่า โจทก์ได้รับการปลูกฝังให้ล้มล้างสถาบันกษัตริย์ ซึ่งความจริงโจทก์ไม่เคยมีความคิดและพฤติการดังกล่าวเลย รวมทั้งจำเลยยังได้ตัดต่อภาพของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ มารดาของโจทก์แขวนป้ายที่บริเวณคอว่า เจ้าของป่าสงวนแห่งชาติอีกด้วย การกระทำของจำเลยเป็นการเจตนาใส่ความโจทก์ด้วยข้อความอันเป็นเท็จ โดยการโฆษณาทำให้โจทก์ก็ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเชื่อถือและเสื่อมเสียความนิยมศรัทธาในแวดวงการเมือง ต้องถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง และทางทำมาหาได้ โดยโจทก์จึงขอใช้สิทธิเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งจำนวน สาม ล้านบาท รวมทั้งขอให้ศาลสั่งและบังคับจำเลยให้ลบหรือหยุดเผยแพร่โพสต์หรือประกาศข้อความอันเป็นเท็จในเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของจำเลย กับให้ลงประกาศโฆษณาคำพิพากษาในหนังสือพิมพ์ สี่ ฉบับ เว็บไซต์หรือเฟซบุ๊กของจำเลย เป็นเวลาติดต่อกัน เจ็ด วัน เหตุคดีนี้เกิดขึ้นทั่วราชอาณาจักรไทย ศาลรับคำฟ้องไว้พิจารณาเป็นคดีหมายเลขดำ อ แปดหกแปด ทับสองห้าหกสี่ เพื่อนัดไต่สวนมูลฟ้องโจทก์ต่อไป ด้านนายบุญเกื้อให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่าตนไม่ปฏิเสธเรื่องการโพสต์หรือการกระทำ ต้องขอปรึกษาทนายความก่อนเพื่อดูว่าฟ้องเรื่องอะไร แต่ไม่รู้สึกกังวล เพราะเป็นการโพสต์แซวการเมืองลักษณะขำๆตามความรู้สึกของตนเอง เพื่อไม่ให้ไปเครียดกับการเมือง แต่คุณธนาธรติดใจ หรือได้รับความเสียหายก็เป็นสิทธิ์ที่จะทำได้ โดนเขาแล้ว แม้ธนาธรสุดทน ส่งทนายแจ้งความเอาผิด เสรีอานนท์หมิ่นประมาท กุเรื่องเท็จ ทำเสียชื่อเสียง หลังรายการทีวีช่องดังหมิ่นประมาท โดยเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่สภ.ป่าโมก อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง นางสาวเมตตาเกลี้ยงกลม ผู้ได้รับมอบอำนาจจากนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้เสียหายพร้อมด้วยนายสุพล นินวิเชียร ทนายความ เข้าแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกสุรสิทธิ์ใจเที่ยง พนักงานสอบสวนสภ.ป่าโมก เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายเสรีวงษ์มณฑา นักจัดรายการโทรทัศน์ และนายอานนท์ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์สถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งสองได้ร่วมกันจัดรายการวิเคราะห์ข่าว เรื่องลับมากตอน ดอกเตอร์อานนท์คาใจหลายปม ก่อนธนาธรลงเล่นการเมือง ซึ่งถ่ายทอดออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องเนชั่น ทีวี ยี่สิบสอง รวมทั้งช่องทางสื่อสารในรูปแบบอื่นๆ โดยบุคคลทั้งสองได้หยิบยกนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งเป็นบุตรของผู้เสียหายมาบังหน้า เพื่อให้ประชาชนเข้าใจ ว่าบุคคลทั้งสองทำหน้าที่สื่อมวลชน ช่วยสอดส่องดูแล คอยเป็นหูเป็นตาแทนประชาชน แต่การกระทำของบุคคลทั้งสองมีจุดประสงค์เพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริง สร้างเรื่องราวอันเป็นความเท็จ เพื่อใส่ความผู้เสียหายและครอบครัว โดยนางสาวเมตตาได้กล่าวว่าสาเหตุที่นางสมพรมอบหมายตนให้มาแจ้งความที่สภ.ป่าโมก จังหวัดอ่างทอง เนื่องจากมีผู้ที่รู้จักกับผู้เสียหายได้รับชมรายการที่เป็นการหมิ่นประมาทดังกล่าวในจังหวัดอ่างทอง และได้โทรสอบถามไปยังผู้เสียหายว่าเหตุการณ์ที่บุคคลทั้งสองกล่าวมา มีข้อเท็จจริงว่าอย่างไร เป็นไปตามที่ทั้งสองคนได้กล่าวใส่ร้ายหรือไม่ โดยบุคคลผู้นั้นรับรู้เรื่องที่นี่ จึงจำต้องมาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่จัดรายการทั้งสองคน ซึ่งทางผู้ที่ได้ชมรายการ พร้อมที่จะเดินทางมาเป็นพยานด้วย โดยการแจ้งความฐานหมิ่นประมาทครั้งนี้ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่นางสมพรตัดสินใจ ดำเนินคดีตามกฎหมายแม้ที่ผ่านมา จะมีการหมิ่นประมาทหลายต่อหลายครั้ง สำหรับหลักฐานที่ใช้ในการแจ้งความในวันนี้ทนายความแจ้งว่ามีชุดเอกสารมอบอำนาจจากนางสมพร และหลักฐานคือเทปรายการออกอากาศ รายการวิเคราะห์ข่าวดังกล่าวมาเป็นหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่ ผู้สื่อข่าวได้สอบถามว่าตามเนื้อหาในรายการที่ก่อให้เกิดการความเสียหายแก่ชื่อเสียงนั้น มีถ้อยคำใดปรากฏบ้าง นายสุพลกล่าวว่า มีบางตอนกล่าวหาตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจ กล่าวหานางสมพรอย่างรุนแรง เช่น เป็นตระกูลทำลายชาติ ชังชาติ ซึ่งนางสมพรได้ตั้งคำถามกลับว่า เพราะตนเป็นแม่ของนายธนาธรใช่หรือไม่ จึงต้องถูกโยงเข้าไปเป็นเรื่องการเมือง และการกระทำของพิธีกรทั้งสองที่พูดกันอย่างสนุกปาก โดยนางสมพรได้รับความเสียหายในด้านชื่อเสียง และความน่าเชื่อถือ ซึ่งส่งผลต่อการทำธุรกิจระหว่างประเทศที่ทำอยู่ด้วย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ให้มันโดนซะบ้าง เดี๋ยวประกาศขอโทษกลางรายการทำหนังสือขอโทษและกราบงามๆ พร้อมกระเช้า ไม่เชื่อ ลองดูสิ นายกยังฟ้องได้ แม้ธนาธรก็ฟ้องบ้างก็ถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวมันไปขึ้นศาลแม่งก็ส่ายหัวไปมาทฤษฎีแม่งโคตรเยอะ นิยายชวนขายฝัน ให้สลิ่มหลงไหล เนื้อหาแม่งไม่มีหรอก นี่แหละเพราะแบบนี้แหละ ผมจึงไม่เสพข่าวสลิ่ม เพราะมันคิดวิเคราะห์มันเอง ใช้ความคิดส่วนตัวมาทำให้คนอื่นหลงเชื่อ จริงครับ พวกนี้เคยดูหลายปีมาแล้ว พูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น สันดานชัดๆครับ จัดคืนพวกมันให้หนักๆไปเลยครับ อย่าให้มันดิ้นหลุดนะครับ เอาแม่งให้หนักเลยครับ สองตัวเนี่ย ฟ้องให้ถึงที่สุดเลย อย่ายอมความ พวกมันเลวสุดๆเลย เป็นถึงครูบาอาจารย์ทำไมชอบยุยงให้คนในบ้านเมืองเดียวกันแตกแยกครับ ที่ผ่านมาท่านยังไม่รู้สึกอีกหรือครับ เอาซะบ้าง อย่าให้คนระยำมันได้ใจ ฟ้องหมิ่นมันเป็นคดีอาญายอมความได้ แต่อย่ายอมมันนะครับ เชื่อว่ามันส่งตัวจะสู้ถึงฎีกา แล้วมันก็แพ้ ต้องเอาคืนมันบ้างครับ ปล่อยให้พูดมาเยอะแล้ว สลิ่มมันชอบใส่ร้ายป้ายสีให้คนอื่น เป็นกิจวัตรของเขาล่ะ เรียกสักหนึ่งร้อยล้านแจกคนจนเลยครับ เอาให้เข็ดหลาบเลยครับ เห็นด้วยครับ จัดหนักๆให้หน่อยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และแนวหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี